Nắc hàng như này đơn B Trần nạ Đà nã hàn phút Bảo phút Má nhẫn dịch Thấy hoạt rồi Khẩu theo bỏ hoạt rồi khẩu hoạt rồi anh này Anh này

mẹ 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 luôn mẹ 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 không mẹ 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 Ô, mẹ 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 nhìn mẹ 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 Đến mất họ hát hầu Chỉ mất hoa hẹn hết rồi, hẹn hết hoa hẹn hay hoa hẹn hết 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 hoa hết hoa hẹn hết hoa เอามานี่ได้เนาะออกมาเพื่อมันนี่แหละเนาเสร็จแล้วใช่่าจากลี่ล่าเนาะกินนะเนาะไตลีลาเนาะกินพออยู่พอฮอัดเขาหดได้ไหมไตลี่ล่าเนาะคือคนละก้าวนี่กินอีกูให้กูกินอีกะไตลีลาเนาะกินตัวนี้กระตากายกินแล้วกินดีเสือเดินเขาฮอดกินนิดอยแจงตับ เขา่เขาวดกินน <m> ี <t ired> <im> ่ปัเขาสิเขาละบ่เขาเลยเหรอเขาเลยบ่กใ่มาหอดวยกินเนี่บ่กินจองนี่มงใส่กินจวงนี่มึ้เอาตาพูดยังกินสองก็สองใส่กินสองได้เออเอาตาหนันสองก็สองอะละสองก็สองพละสองตัวนะแต่มานี่ใส่ก็ตกมุ่มบุญตูกก็ต๊กมุมนี่จะไดน้าีองามพร้อมนี่เลือด่ะไมาง่ได้เขาหอดีินิน กินเขากินเราเราเขากินเขาก็ตีปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโค้งไปเั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเออเป็โค้งไปเส้นกินดีๆบอกกินดีๆเอาเอ้มานี่ก็ถือกันนั่นส่เออม่านนี้มันก็โค้งไปหันไงหันน่ะเอ้าบอกอุ้ยเอ้าปึ๊บหนึ่งสองต่อกันเอามากข้อกันเลยน่ะนะซีซีอ่ะซีสามเอ้าเราไม่เดิน ไอเดินพ่อันาะไส้กินเพี้ตัวนึงพี่เสียอีกไอ้เพีนเห็นแล้วพี่เสีอีกนี่ไงกินเ่ราะนี่เขาหัวจับไม่ใสิเขาหัวติงจริเออ